สวัสดีค่ะ พบกับช่องผักบุ้งชาแนลอีกเช่นเคยค่ะ เมื่อวานนี้หมูคลอดลูกนะคะ ลูกเจ้ากำไร วันนี้คลอดอีกแล้วค่ะทุกคนค่ะ คลอดได้2ตัวแล้วนะคะ อึ๊บ อู้ ตัวแม่หรือตัวเถิกพอ
ต้องใช้เป็นตัวไทยกว่า
คลอด2ตัวแล้วนะคะ หมูคลอดลูกเลี้ยงกันเลยค่ะทุกคนค่ะ
ได้อยู่ได้
กำลังเป็นพอผมขอทาง
เอาเลย
ตัวนี้ก็รอคลอดนะคะ
เออไกล
ตัวนี้กำลังเบ่งคลอด น้ำเดินแล้วค่ะทุกคน กำลังเบ่งค่ะ
มันห้วยในมือเศร้าอย่างว่า ว่ามันสิบ่ออกมันว่าเบิ่งมันเป็นส่ง ยำปากยำหยังใส่คนนะก็เลยเอ้าสิออกกับตัวนี่วะ
กำลังเบ่ง
ต้องโดนเนาะตัวนี้ นอนรับเสียบไปนั่น มันบ่เบิ่งมันได้สองโตแล้ว
เอาพ่อนะ
เออนั่นนี่หันเสียบไปไหม
น้ำเดินแล้วน้ำเดินแล้วพ่อ น้ำเดินแล้วค่ะ
มันเบ่งกับบ่โดนนะ
ภาพมันไกลๆ โทรศัพท์มันบ่โฟกัส
เอาแล้วข้าวออกแล้ว
อุ้ยโทรศัพท์บ่โฟกัสแม่เฮ็ดได้ปะ
เห็นยังละเอาดีแล้ว
อ๋อโทรศัพท์ไม่โฟกัส ออกมาแล้วค่ะออกมาแล้วค่ะ
เอาปุ๊ด
ปุ๊ดปุ๊ดพ่อเอาไหม
เออปล่อยบ่ต้องนั่นมันดิ้น มันดิ้นพอไปลองเบิ่งมันเหยียบ ปล่อยมันเลยเดี๋ยวมันก็นั่นดอก ธรรมชาติ
ตัวที่3แล้วค่ะ
ธรรมชาติธรรมชาติ เอ้ย ตัวนี้ทั้งหลังอ่ะ นั่นมึงยัง
มันจะลุกเองอุ้ยลุกเองอุ้ยขึ้นน่ารักแท้
ลูกเองธรรมชาติ <laughs> มันไปแม่มันดิ้นไหมมันสิเหยียบลูกมันเหมือนเหยียบลูกมันเด้ มันพอไปว่าสิไปจับเอาหน้ามันเลยมันดิ้นเลยเหยียบลูกมันพอเลยเศร้า
ตัวที่3 แล้วนะคะ
ปล่อย
ทุกคนค่ะอุ้ยลุกขึ้นเองแล้ว
แข็งแรงดี
แข็งแรงดีลุกขึ้นเองเลย
ตัวใหญ่พร้อม
นี่นะคะ ตัวที่3แล้วค่ะ จุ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  สายสะดือท่านขาดอยู่ค่ะ
เดี๋ยวมันก็นั่นทัก ไปดินมากก็รุด มันแข็งแรงแล้วก็สิบืนรถดอกนี่ <laughs> ตัวจริงนึงมันออกมาสลบโดนก็ยังตัวจากตัวแม่นั่นอันนี้แค่ตัวมันนั่นเร็วอยู่มันแข็งแรงเร็วอยู่ตัวใหญ่พร้อม โอ้นะ
บ่ต้องแกะเล็บมันบ่พอหมูนะ
บ่ ธรรมศาสตร์เลย ปล่อยเลย มันเข้าไปไกลมันแม่มันดิ้นไหมมันสิลงเหยียบลูกเหยียบหยังมันห่วง สูบนั่งเบิ่งอยู่จั่งซี้ล่ะ ฐานผิดปกติเขาก็ยังค่อยซอยมันเนาะ มันออกอยู่หม่องแคบโพด
แม่นอยู่พอ แม่นี้3ตัวแล้วนะคะ บรรยากาศการรอคลอดนะคะ <laughs> บรรยากาศการรอคลอดนะคะ
นอนหลับได้ตื่นนึงแล้วเนาะ
<laughs> มาเฝ้าหมูคลอดค่ะทุกคนค่ะ เฝ้าไปเฝ้ามาคนเฝ้านอนหลับตื่นมาได้2ตัวแล้วค่ะ <laughs> ฮิว ระวังถาแม่นี่คลอดให้สิพาไปเบิ่งแม่หมู่บ้านนี่เด้อค่ะ เจ้ากำไรอุ้ยน่ารักจังเลย เจ้ากำไรแล้วก็ลูกของเขานะคะ ที่คลอดเมื่อวานนี้นะคะ แข็งแรงทุกตัวเลย สรุปเมื่อวานนี้ก็คือคลอด8ตัวนะคะ ตัวแม่ตัวเมีย4ตัว ตัวผู้4ตัวนะคะ ที่ผักบุ้งลงคลิปไปเมื่อวานนี้ก็คือว่ามันคลอดยังไม่จบนะคะผักบุ้งปิดคลิปก่อนนึกว่ามีแค่7ตัวที่จริงแล้วมี8ตัวค่ะ จะให้ดูบรรยากาศโอ้บรรยากาศ น่ารักมากเลยค่ะทุกคนค่ะ หมูป่าเนี่ยเลี้ยงง่ายแห้งค่ะทุกคนค่ะ
โอ้ย
เลี้ยงง่าย
มาดิ่นแต่เนาะ เหยียบลูกกันเนาะ
โอ้ เลี้ยงง่ายกินง่ายขายง่ายนะคะสำหรับหมูป่า คอกนี้ก็กำลังดูดนมนะคะ ส่วนคอกนี้เด็กๆดูดนมอิ่มแล้ว กำลังนอนค่ะทุกคน ส่วนคอกนี้กำลังคลอดค่ะ <laughs> คลอดนี้กำลังเบ่งคลอดอยู่นะคะนี่อุ้ยแม่พ่อสิมาอีกแล้วพ่อ
เออ
สิมาอีกแล้วสิมาอีกแล้ว
มันจะเขาไกลเลยเด้อมันอยากกันนั่นอยู่
มันห่วงเตะ
มันหวงมันดิ่นหมูแม่นี่ มันหวง ทั้งคนมันเนี่ยหมูแม่นี่แม่ โอ้ <laughs> แต่อยากหัวเว้ย <coughs> โหมันเบ่ง
ท้องมันยังใหญ่อยู่เลยนี่พ่อ
เออ มีหลายตัวนี่คือมัน หุ่นสามนี่
ท้องที่สามเดี๋ยวพ่อ
โอ้ยหุ่นสองดอกบุ้งหุ่นสองดอก
อ๋อท้องสอง
เออหุ่นสอง หุ่นแรกมันได้ยักตัวได้หาตัวสิได้จักตัว จำบ่ได้ หุ่นนี้ก็สิบ่เพิ่มอยู่บ่ ทุกแมนคือเพิ่มเบิดอยู่เด้ล่ะ
คอกนี้มันมาออกหมองที่มันแฉะผุนเนาะ
เออแม่นมัน หม่องกว้างๆมันบ่อยากออกมันมาหม่องแคบๆจังซี่ มันแสมันดุดขึ้นมาเนี่ย พอทิ่มผ้าใส่มันก็ดุดออก แต่ก็เอาเฟี้ยงแหละว่าบันเลยบ่ได้ไปเอามานะ ปล่อยมันเลย
กำลังเบ่งนะคะ
<coughs> ตัวใหญ่ดีเว้ยหมูลูกหมูแม่นี่แม่
กำลังหานมแต่ว่าหานมบ่พอเด้อนี่
สมบูรณ์ดี
ส่วนเด็กๆเหมยซานก็กำลังกินนมนะคะ
ออกมื้อแรกคือยังแมวหน่อย
โอ้มื้อแรกพวกเลยย่านเลยที่แรกมันหน่อยแห้ง
ได้สองสามมื้อส่งตึงได้บัดนี้ โอ้
บางตัวก็หลับบางตัวก็กำลังกินนมนะคะ
ตัวเหี่ยวๆออกใหม่ๆบัดนี้ตัวตึงเริ่มตึง
สามแม่นู้นก็กำลังรอคลอดเหมือนกันค่ะทุกคน มันก็นอนเป็นตาหักเถอะ ตัวนี้ก็ จักอาทิตย์เดี๋ยวพอจังค่อยสิออกนี่
โอ้โดนอยู่มันได้เดือนกว่าๆนี่
ประมาณเดือนกว่าแมันบ่ ขนาดตัวนี้เมื่อวานมุงคิดว่าประมาณ2 อาทิตย์เนาะ
ไม่มันปุ๊บปั๊บเข้าเดียวเพิ่น
แต่ว่าคลอดเลยวันนี้ไหม
เพราะว่าพ่อกระทับไล่ๆกันเนาะพ่อทับแม่นี่ก่อนเด้ วันนี้ได้ไปทับแม่นั่นแบบแม่นั่นมันออกก่อนเด้ก็ไล่กันมือเดียวแล้ววะ มันก็ตัวเร็วตัวบ่เร็วคือว่าน่ะตัวซ่าตัวเร็ว มันก็มีเพี้ยนแน่หน่อยนึงล่ะ
แต่ตัวนี้ท้องใหญ่สิออกอีกอยู่เด้อเบิ่งทรง
มันใส่สามตัวเนาะ แต่มันสิบ่ถึงแม่นั่นดอกคาดว่ามันเป็น แม่น้อยก่อน โอ้ตัวดำนี่แต่มันรอบสองนี่สิออกหลายอยู่เด้แต่ขนาดแม่ยังได้หกตัวเนาะ แต่มันหุ่นสองหุ่นหยังไปแล้วนั่นมันสิรับรองว่าหลายกว่านั้นอีก เพราะว่าหมูออกลูกมันสิหลายไปเรื่อยๆเด้
ค่ะทุกคนคะขาออกมาแล้วค่ะ ขาออกมาแล้วค่ะทุกคนค่ะ เห็นไหมคะนี่ตรงนี้ เนี่ยกำลังออกมา อืด ซุ่มดูดกระดูดนมไปบัดที่นี่
เออ
ซุ่มสิออกก็สิออกบัน เบงลูกเบง
มันอะไรอย่างวะ
เบงลูกเบงเบง อ่ะเบ่งลูกเบ่งเบ่ง
แม่นี่มันลูกมัน สมบูรณ์ดีแข็งแรงดี
อืด
เบ่งนี่ล่ะเบ่ง <laughs> รอรุ่น
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มีอยู่ ส่วนมากก็จะคางออกก่อนเนาะหมูแม่
จ้า
คันมันเอาข้างหน้าออกก่อนมันออกเร็วอยู่เด้แม่นนี่มันออกได้ทั้งก้นแม่
มันออกไงเด้ จ้า
หมูออกลูกตา
จ้า
เอาเบ่งก็ล่ะเบ่ง
เบ่งเบ่งหาขาวมาแล้ว
เออเลี้ยงหลายอยู่ มันมีแต่หมูหน่อยหลาย
ออกแล้วออกแล้วขาออกแล้วอุ้ยมันทับขาพ่อยังไงยังไงดิ
เดี๋ยวก็จิกแล้ว เอาขายไปเรื่อยอยู่
พ่อขาออกหลายด้วยนี่แต่ว่ามันทับลูกมันไม่เห็นเลย
เออ เดี๋ยวมันดอก
ออกแล้วนี่
มันจะหาวิธีของมันดอก
ออกแล้ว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 พ่อช่วยหน่อย
เออ นั่น ปืด
ออกแล้วออกแล้ว
เอาเลยเอามันจะออกของมันดอก
เอาเบ่งเอาไหมนิดนึง ออกมาครึ่งตัวแล้วเหลือหัวเหลือหัว
เออ เออบัดนี้ปุ๊ด
ปุ๊ดปุ๊ด
นั่น
อุ้ยออกมาลูก
ออกมา โอ้ยดังบ่วิด
เดือดังพ่อมันจะหายใจบ่ได้เด้อพ่อสำลักน้ำคำเด้อนี่ ถอยไหมเนี่ย
หมูหลายปานไหนเนี่ย
อึ๊บดึงเลยดึงเลย
เอานี่ที่ละ นั่นละ
โอเค
สีแล้ว
ได้เจ็ดตัวแล้ว
สี่ตัวแล้วค่ะ
สีละตา
สี่ตัวแล้ว
เอานั่นมันออกมันมากินน้ำ
บรรยากาศนะคะ การลุ้น
ท่านผู้ชมที่
ท่านผู้ชม ที่รอลุ้นนะคะ ท่านผู้ชมที่รอลุ้น
โอ้ยมันก็ได้ขายแล้วมันนี่แล้ว
หมู ค่ะ โอ้ตาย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 สี่ตัวแล้วสี่ตัวแล้วตาอันนี้8ตัวนี่คอกนี่8ตัวคอกนี่ 6 ตัว
ออกเมื่อวานนี้
คอกนั่น6ตัว
มันที่หมดแล้วกิน
บ่ดอกตา
ตากินน่องมันเป็นวะ
เป็น
เอาเด้อขันตา ผมว่าอีลาเอาไว้อีกดู
โอ้ ตัวนี้เจ็ด
หก
6จ้า
หก
หมูแม่ไม่ได้หนึ่งตา มันจะออกรอบเดียวนี่
โอ้ มันก็มาซื้อหรอก
โอ้ตัวนี้น้ำออกนั่นมัน
พ่อมันสำลักด้วยนะพ่อ
โคกนี้
มันสำลักมันสำลัก
มือละสองถุงหุ่นตา ยังประหยัดเด่นนั่นนี่เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
มาอีกแล้วเหรอ
ส้มคือนี่มันหยังมัน
อีหลีอีหลีพออีหลี
มันบ่คือ
ตัวเถอะเขาให้ตัวไหนอ่ะไม่ใช่
บ่ทันได้ว่าแม่ตามันเป็นพ่อพันธุ์อยู่
เอาลกขึ้นใหญ่เถอะพ่อ เอิ้นสายดื้อขึ้นใหญ่เถอะ
ตั้งนั้นฮอดใส่ที่ฮอด
นี่นะฮอดยุค่านี่ละ แถวยุค่านี่ฟังสาไปนั่นน่ะ
หลายตัว โอ้ตัวไล่ๆหลายตัวเด่น
ไม่แล้ว น้ำเดินแล้วพ่อ
เออเริ่มแล้ว
ป้าดหมูไล่หลายสมแม่นี่แม่อ้วนหมดจน
เออ
ตัวนั้นเพิ่งคลอดหมู่บ้านนี่ตา
เนี่ย
จ้าคลอดหมู่บ้านนี่นั่นแข็งเร็วบ่
ไล่ๆกันละ
แข็งใช่บ่
8 ตัว
เอ้ยเอาจะเสียวเลย โอ้ยมุ่งหยานบ่ทานที่เอาทั้งปีมามุ่งทั้งปี
แต่เป็นบ่ค่าโควิดนี่ตาเอ้ยคนนี่แต่อันนี้เขาเจ้าก็ยังมาถ่ายอยู่
เออ
ขาดแล้วมันเดินออกมาเอง ออกแล้วออก
นี่ก็ขัดแบบ
เอาหมดไปตั้งแต่สี่โมงบ่รู้เลย
มีตัดหนีบกับวิดีเนาะ
จ้า มื้อนั้นนะย่าเราดึงแล้ว ทุกคน
มุ่งเนี่ยเคี่ยงตัดหญ้ามาตัดออกให้มันแปลนจะให้มันหก
<laughs>
ตัดออก
ตัดแค่นึงแล้วล่ะเอ็งบ้านตัดอีก
โอ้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 
ลากไปลากไป
โอ้โอ้ ตายแล้วตายแล้ว
หัวมัน
โอ้ยยับ
โอ้
เจ๋งลูกปะเจ๋งปะเจ๋งปะ
เต็งเต็งเต็ง
เฮ้ยลุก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  อ้าวเฮ้ย
เบิ่งลูก
ทับลูกมันทับลูก หมูตัวนี้เป็นตะเลี้ยงลูกบ่นี่ให้
เดี๋ยวพรุ่งนี้เขา ตอนนี้เขาจกบ่อน้ำเลิกๆเลย ปล่อยออกไปลงน้ำ
โอ้จะดีจะเองตัวบ่ขาด
มันก็ได้จี้เจ้
เออมันต้องออก
โอ้ยสายซื้อนั่นขาดแต่ว่า ดึงบ่พอ
เดี๋ยว เรียกกาดจุกมันกินเลย <coughs> อย่ามันดินนะ
เอามากินนี่ดอก
อย่ามันดินไหมมันเห็นมือเขา
มันออกไปเองนะ
สายมันใหญ่เนาะสายมันแปลกว่ะสายนี่
บอลนั่นก็ใหญ่คือกัน นั่นก็ใหญ่คือกัน โอ้ยมันสมัคร
ใส่ละตายเมื่อใส่เดือน
อย่ามันสำลักอันนี้ฮะ
เนาะทางแม่นดอกธรรมศาสตร์นั่นดอก
มันกัดซอยกันแล้วเนี่ย
สี่ตัว เอาอีกเด้อ
กินเนี่ยเดี๋ยวหมอบุ้ง
ฮะ
เขาตากินเนี่ยเดี๋ยวทำไง
ว่าตามมา
เลือดออกแล้ว
มักขับมาแคบโอ้ยสู้ก็ได้เนาะหมูก็กว้างสู้ก็บ่ออก กูเลยลำทำใจลำบากมันสู้แล้วล่ะ <coughs> อ๋อ บินไป
พอพุทธานะคะ กำลังปลื้มปิ่มนะคะกับลูก
มึงไงมันยัง
ๆ ตัวนี้รุ่นยากกว่าทุกตัวเนาะมันออก
เออ
คับแคบให้
นอนที่ครับแคบ ที่ปล่อยไว้ก็ปล่อยบ่ได้ แคบมักแคบหมูกว้างก็บ่อยากออกโอ้ยหมูเอ้ย <laughs>
เหลือในท้อง
แล้วลูกมันใหญ่ดีเลยลูกตัวนี้
จ้าเหลือในท้องอีกเลย
มีอยู่ดอก มันต้องมีแหละ แต่ตอนท้องแรกมันยังได้หลายกว่านี้อยู่เด้ ไม่ตัวอย่างนึงนี่โดนดีได้บุ่งมันค่อยออกอีกเทียแต่ละเทียนี่
อืม
ผมก็กี่ข้างเบิ่งมือเรื่องเทีย
เอ้า ลูกมันคือออกมาได้พ่อ
มาออกมาอยู่ เราระวังได้มันสิมาหาแม่นี่เท่านั้นแหละแต่ว่าเนี่ยมันไม่ เป็นแม่นี่กัด ตัวใหญ่ดีเว้ยของแม่นี่ แม่หน่อยเป็นลูกใหญ่
ออกลูกดีให้นะพ่อ <laughs> เป็นตะมันให้ อันนี้เด็กๆจุนี้นะคะลูกเจ้าลงสีนะคะ ลูกเจ้าลงสีนะคะกำลังนอนค่ะ แล้วก็กำลังเล่นค่ะตรงนู้นลูกเจ้า กำไรนะคะ ลูกเจ้าโอ้ ลูกเจ้ากำไร กำลังดูดนม นี่กำลังเบ่งอึดๆนะคะ
ตั้งเบ่งแล้ว เดี๋ยวก็มา
มาอีกแล้วค่ะทุกคนค่ะตัวที่ห้าค่ะ ตัวที่ห้าเห็นขาแล้วค่ะอ่ะเบ่งลูกเบ่งลูกเบ่ง
เป่งงแงงงแงงละ เอา
อืด ก็คือออกมาขาเดียววะ
จัก มีทุกรูปแบบเอา
อึบสองขาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
เอาดีแล้ว
มาแล้ว
<laughs>
เหลือหัวเหลือหัวอ่ะเบ่งเบ่งอึดอึบ
พูด
พอเร็วๆ มันก็จะเป็นสั้น
บ่แขนมันหรอ บ่แขน
อึบมันจะสำลักเอาจับหัวขึ้นพ่อ อึบ ขาดแล้ว โอเค แข็งแรงไหมตัวนี้แข็งแรงไหมแข็งแรงแข็งแรง
แข็งแรงที่กันละ มันไม่อยู่
ดูดนมก่อนลูกดูดนม
หยุดวันได้มันเป็นบ้าเลียดอยู่
<laughs> ลืมตาดูโลกแล้ว ยินดีต้อนรับกว้างนะคะ5 ตัวแล้วค่ะ5 ตัวแล้วค่ะ ยังไม่มีวี่แววว่าจะหมดนะคะท้องยังใหญ่เริ่มเทิมอยู่เลยค่ะทุกคน เนี่ยมันต้องอยู่ท่านี้ยังจะคลอดง่าย
เออ
ทุกเทียเอาอั่นหัวต่ำๆมันคลอดยาก
นี่กิ๊กของมันรถดอกนั่นมัน บ่อยากจับลูกมันมันดิ้น
แม่กำลังอ่อนเพลียนะคะ ตอนนี้
แม่อย่างนึงนี่เช็ดจนลูกแห้งก็บ่เป็นหยังแม่นี่เห็นจากห่วงๆแน่
ข้อเก่ากับห่วงสิแม่พ่อ
เอออันที่มันบ่เป็นหยังนั่นก็นั่นอยู่ก็ธรรมดาอยู่เขาก็เช็ดตัวจนตัว
ตัวนี้ก็ส่ง
แม่นี่มันทั้งมันแคบได้บ่อยากต้องมันนะยังมันอย่ามันเหยียบลูกมันเหยียบเทื่อนึงแล้ว มันแคบเกิน เดี๋ยวมันก็แข็งแรงดอกมันกำลังชีวิตสวยอยู่นี่ <laughs> ใหญ่เด้ลูกแม่นี่ ออกมาจะตัวใหญ่เด้ แต่ต้นมันน้อยๆบ่ทันโดนมันก็2-3มื้อมันก็ตึงขึ้นเด้
อืม หยาดนมกันติ
ส่งลูกใหญ่เข้าเน่าดี ให้ลูกดีอยู่ รอรุ่น
รอลุ้นนะคะ
ล้างมือก่อน
คนถากกับเหงื่อแตกเหงื่อแตกหมดแล้วค่ะ <laughs>